จั่วอีกุย 线香五珠，一仙，再仙，三仙，四仙，五仙，线香三珠一仙。再仙，三仙，线香一珠一仙。明明上帝十个手，一个再个，三个，四个，五个，六个，七个，八个，九个，十个手。九天神圣五个手，一个再个，三个，四个，五个手。弥勒九十五个手，一个再个，三个，四个，五个手。南海古佛三个手，一个再个，三个手。好佛世尊三个手，一个再个，三个手。有慧菩萨三个手，一个再个，三个手。各位法力主三个手，一个再个，三个手。教经一个手，师尊一个手，师母一个手，正殿元帅一个手，正殿将军一个手，接佛菩萨一个手，各位大仙一个手，老千元一个手，千元一个手，点传师一个手，引导师一个手，贤贤大众一个手，救济救仙一个手，七。
จั่วอี 端几枚喜接。现成净奉先上信手之中。现成净奉先谢作手之中。现成净奉先谢手之中。现成净奉先谢手之中。现成净奉先。现成净奉先。举门喜接。举门喜接。举门喜接。
九梅喜接。九梅喜接。作一归。明明上帝十个手，一个在个三个四个五个六个七个八个九个十个手，九天神圣五个手，一个在个三个四个五个手，弥勒九十五个手，一个在个三个四个五个手，南海古佛三个手，一个在个三个手，魔佛世尊三个手，一个在个三个手，月会菩萨三个手，一个在个三个手。各位法力九三个手，一个在个三个手，教金一个手，四尊一个手，四母一个手，正电元帅一个手，正正眷眷一个手，接瓦菩萨一个手，各位大仙一个手，老千言一个手，千言一个手，点传师一个手，引宝师一个手，贤贤大众一个手，诸吉诸仙一个手。默念愿善文，佛教真红哪个位呢？诚心跪在明明上帝莲色心所中双三个手，一个在个三个手。弥勒九师妙法无边护庇众生，忏悔佛贤给过诸心同诸天盘三个手，一个在个三个手。凡起佛堂点导出乱完喜九师色觉阳宽十个手，一个在个三个四个五个六个七个八个九个十个手。南无阿弥陀佛天愿十个手，一个在个三个四个五个六个七个八个九个十个手。金光九十五个手，一个在个三个四个五个手。天然古佛五个手，一个在个三个四个五个手。中华圣母五个手，一个在个三个四个五个手。百岁圣帝三个手，一个在个三个手。金钱仙长三个手，一个在个三个手。文殊菩萨三个手，一个在个三个手；灵魂菩萨三个手，一个在个三个手；白眼仙尊三个手，一个在个三个手。谢谢老母大慈大悲，一百个手，一二三四五六七八九一，一二三四五六七八九二，一二三四五六七八九三。一二三四五六七八九四，一二三四五六七八九五，一二三四五六七八九六，一二三四五六七八九七，一二三四五六七八九八，一二三四五六七八九九，一二三四五六七八九，一百个手。 ด้วยบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำวันออกพรรษา ปี เถาะ เดือน ตุลาคมวันที่ ยี่สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขอบุญ กุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ น้อมถวายแด่พระผู้เป็นเจ้า พระแม่องค์ธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระผู้เป็นเจ้าทุกพระองค์ทั่วสากลโลก และน้อมถวายบุญกุศลนี้ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าที่ได้ล่วงลับดับขันธ์สู่สวรรคาลัยไปแล้ว แล้วขอแผ่บุญกุศลนี้ไปหายังบรรพชนบรรพบุรุษปู่ย่าตายายพ่ออุ้ยดีแม่อุ้ยมาลาดพ่ออุ้ยคุยแม่อุ้ยคำกาเวนัน พี่ชายนายเดชากาเวนันรวมถึงญาติพี่น้องที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ไปจุดจอดลอดถึงยังพวกเขาทั้งหลายเหล่านั้น ให้พ้นจากทุกขเวทนาพ้นจากโรคภัยยันอันตรายใดๆและรับรู้ถึงกระแสแห่งธรรมในเร็ววัน และขอแผ่บุญกุศลนี้ไปหายังดวงวิญญาณ ของเจ้ากรรมนายเวรทุกตัวตนทั้งในอดีตชาติและชาติปัจจุบันที่ข้าพเจ้าได้กระทำทั้ง ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีไม่เจตนาก็ดีเจตนาก็ดีทั้งกายวาจาใจขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันขออย่าได้มีบาปมีเวรต่อกันและกันอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันขอให้เป็นเมฆิยะกันณบัดนี้ยามนี้ด้วยเถิดและขอให้พวกเขาทั้งหลายเหล่านั้นพ้นจากทุกขเวทนา และรับรู้ถึง ส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ด้วยเถิด และขอแผ่บุญกุศลนี้ไปหายังเจ้าที่เจ้าทางรุกขเทวดาให้ประจำอยู่บ้านเลขที่ สิบหก Park View Street Airport West สามศูนย์สี่สอง วิกตอเรีย ออสเตรเลียเหล่านี้ ขอให้ รุกขเทวดาและ เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาคุ้มครองให้คนคนที่อยู่บ้านหลังนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญสุขเจริญธรรมขอให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บพยานอันตรายใดๆและขอแผ่บุญกุศลนี้ไปหายังพุทธจิตธรรมยานเดิมของพ่อเรียนกาเวนันแม่นำกาเวนันลูกชายกรกฎกาเวนันหลานชายรูบินกาเวนัน หลานสาวนีน่ากาเวนัน สุพรรษากาเวนันพันนิพากาเวนันพิชยนันกาเวนันพิชยภากาเวนัน พี่สะใภ้ดี นิตยากาเวนันลูกสะใภ้ดีกาเวนันและหลานเขยน้องเกต ขอและรวมถึงญาติพี่น้องและถึง กัลยาณมิตรที่ปรารถนาดีและมีความจริงใจต่อข้าพเจ้าทุกคนขอให้ผู้จิตธรรมญาณของ ผู้ที่เอ่ยนามมาทั้งหมดนี้พ้นจากทุกขเวทนาพ้นจากพยานอันตรายใดๆขอให้พวกเขาเป็นคนจิตตื่นแจ้งเป็นคนดีมีศีลธรรมจริยธรรมมรธรรมคุณธรรมสำนึกที่ดีและเข้าถึงธรรมถึงที่สุด และขอแผ่บุญกุศลนี้ไปหายังพุทธจิตธรรมญาณเดิมของตนตัวแห่งข้าพเจ้านางจันทนากาเวนันท์ขอพุทธจิตธรรมญาณเดิมของข้าพเจ้าตื่นแจ้งมีสติสัมปชัญญะมีปัญญาในการใช้ชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างสมบูรณ์และสมดุล และขอให้ข้าพเจ้าปราศจากพยานอันตรายปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโรคที่หายก็ขอให้รักษาให้หายด้วยเถิด และหากมีเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความอะไรก็ขอให้ข้าพเจ้า ผจญ ปัญหาทุกอย่างอย่างมีสติสัมปชัญญะ ขอให้ชนะสิ่งทั้งหลายทั้งหลายทั้งปวง และขอให้ข้าพเจ้าเป็นคนดีมีศีลธรรมจริยธรรมมรธรรมคุณธรรมสำนึกที่ดีและเข้าถึงธรรมถึงที่สุด สุโคโสอิโคใจโคสังโฆสุโค อุโคเลียวโคชิโคปะโคจิโคสุโคโส 恭诵弥勒救苦真经，佛说弥勒救苦经，弥勒谢世不费心，灵宝喜如灵山地，拈花印证考三生，落在中原三星地，大正四川王桃心，天真松原挂圣号，等待时至点神兵。因雷震开物极图，天下神鬼不安宁，亲家人天中荒芜，九年成就鬼三生。天花老母水鱼县，手缘神话在古东，南北两极两中水，苦年古舍在中央，老母将谢腾天桥，无影三千对合同，婴儿又相归接续，十年当来弥勒经，用心去念佛来救，多多经缘去求生。四德起来白羊酒，仙儿点天下相金，没有就经常去念。三灾八难不来心，又想成佛心礼拜，上师聪明智慧心，修听舍人胡说话。老孙一马念无声，老母将谢真天咒，用心去念有神通。满天星斗都谢是五方列仙谢天公，各方前往来对号，保持灵通晓得心。三观十八大地主，色觉三朝救众生，救护仙君来救世，钦点文部揭谛神，拜大金刚来护法。四位菩萨救众生，经营三十六愿转，五百灵官金水根，辅助弥勒神大道，保佑生儿得安宁。北方真武为正帅，金莲红发三神通，消息朝气这优越，土顶森罗七宝星，为正北方为帅所无属性，诸恶寡结兵，来救月人相人为，魔空落地化为神。
四海龙王来助道，各界神云去成功，四方天兵护佛界，保佑弥勒去成功，弘扬了道规接续，转到三阳弥勒尊，五王四令及邪神，收复南面归正宗，来往教邪正面咒，转邪当来大将军。婴儿参与长去年，邪神不敢来近身，去年一片神通霸，去年两片得超生，去年三片神鬼怕。王良邪魔化为尘，修持界内心路径，念七真元归佛令，南无天元太保阿弥陀佛。九个手，一个这个，三个，四个，五个，六个，七个，八个，九个，十个手，七。左一现象扩脱离彼方书济公推。กราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์กราบคุณพ่อคุณแม่กราบคุณครูบาอาจารย์ โยโสอิมานิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายติสรเนนะสหปัญจศีลานิยจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายติสรเนนะสหปัญจศีลานิยจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายติสรเนนะสหปัญจศีลานิยจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายติสรเนนะสหปัญจศีลานิยจามะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิทโพวินโยหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ นิพพานังปัจจโยหนตุนิพพานังปัจจโยหนตุนิพพานังปัจจโยหนตุปโตเมตังปราชีวินังสุขโตจุติจิตตเมตานิพพานังสุขโตจิติปโตเมตังปราชีวินังสุขโตจุติจิตตเมตานิพพานังสุขโตจิติ สัพพสีวิสาชาตินังทิพมันตาคทังวิยยานาเสติวิสังโครังเสสัญจปิปริสยังอนาเขตัมหิสัพพทสัพพทาสัพพปานินังสัพพโสปินิวารติปริตันตัมพนามเห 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 สัพพสีวิสาชาตินังทิพมันตาคทังวิยยานาเสติวิสังโครังเสสัญจปิปริสยังอนาเขตัมหิสัพพทาสัพพทาสัพพปานินังสัพพโสปินิวารติปริตันตัมพนามเห สัพพสีวิสาชาตินังทิพมันตาคทังวิยยานาเสติวิสังโครังเสสัญจปิปริสยังอนาเขตัมหิสัพพทาสัพพทาสัพพปานินังสัพพโสปินิวารติปริตันตัมพนามเห สัพพสีวิสาชาตินังทิพมันตาคทังวิยยานาเสติวิสังโครังเสสัญจปิปริสยังอนาเขตัมหิสัพพทาสัพพทาสัพพปานินังสัพพโสปินิวารติปริตันตัมพนามเหปโตเมตังปราชีวนังสุขโตจุติจิตตเมตานิพพานังสุขโตจิติ บุรพาอาคเนทักษิณหรดีปัจฉิมพายัพอุดรอีสานอากาศปฐวีรัศมิงพระพุทธคุณังบุรพาอาคเนทักษิณหรดีปัจฉิมพายัพอุดรอีสานอากาศปฐวีรัศมิงพระธรรมเมตังบุรพาอาคเนทักษิณหรดีปัจฉิมพายัพอุดรอีสานอากาศปฐวีรัศมิงพระสังฆานัง ทุกขโลกขพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรขันตุ พหุงสหสมภินิมิตสาวุทันตังคีเมครังอุทิตโคลตเสนมารังธานาทิทังมวิธินาอุชิตวามุนินโทตันเตตัสสะภวตุเตชยสิทธินิจัง สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนแก่กันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตัวตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมะเตภวัตวันตรโยสุขีทีฆายุโคอภิวะอภิวะอภิวะ ทีลิสนิจังพุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง กายเยนวาจายวาเจตสาวาพุทเทปกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิกันหตุอัจจยันตังการันตะเรสังวริตุงวพุทเท กายเยนวาจายวาเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิกันหตุอัจจยันตังการันตะเรสังวริตุงวธัมเม กายเยนวาจายวาเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตังการันตะเรสังวริตุงวสังเค กราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์กราบคุณพ่อคุณแม่กราบคุณครูบาอาจารย์